จะไปที่หมายต้องไม่ลืมที่มา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Kun T Channel ครับผม และแล้ววันฤดูกาลล่าก็ได้มาถึงครับ ปีนี้ครับ วันนี้ครับจะมาล่าครับผม ล่าปลาตกปลานั่นเองครับผม อุปกรณ์ของเราครับในวันนี้ครับ พกเบ็ดครับ ล่าปลาครับผม คอยดูว่าจะได้เป็นปลาอะไรครับ ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ ปลาธรรมชาติล้วนๆครับ ไปกัน ครับผม ลงบ่อ ออกล่าคนเดียวครับวันนี้ครับผม ดูที่หมายเราครับผม เอ้ยเดี๋ยวคือมีหิมะวะ แหมเป็นตะหนาวเนี่ย แดดนะ แต่ลม นี่ครับหมายของเราครับ เฟี้ยวมากบรรยากาศ ดูว่าจะมีปลาหรือเปล่า มา ครั้งแรกของปีครับ วันนี้ มา warm ก่อน warm ก่อนปีนี้ ดู นี่ครับ ทางน้ำครับ ไหลเข้าไหลออกจากทะเลครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำลง ปลามันก็จะออกมาตามเนี่ยครับ ออกมาจากทะเลบ้าง มันจะมาเข้าแบบเป็นอย่างเงี้ยหนองน้ำใหญ่ๆเฟี้ยว สำหรับเหยื่อของวันนี้ครับผม นี่ครับ น้องเขียวสายปั่นนะครับผม เขียวส้ม ตัดไว้ก่อนอะ มา ไป ไปดูกัน ไม้แรกของปีครับ ชมกันเลย ถ้าไม้แรกแล้วกัดเลยนี่นะฮานะบอกเลย เงียบเงียบเลยครับ ไม้แรกเงียบ ไม้สองครับ ไม่ได้เฟกนะ ตั้งกล้องถ่ายด้วยบอกเลย ดูไม้สอง เอารู้ว่าจะน้ำขึ้นน้ำลงครับแถวนี้ ขายหน้าเขาเลยเนี่ยส่งไม้แล้วเนี่ย สองไม้แล้วไม่ได้แล้วเริ่มกดดันเนี่ย Come on man. ยุ่งแล้วมันเนี่ย ล้างไม่ดี เอา เอาแล้วเอาแล้วครับ ตัวแรกของปีครับผม เอาดิครับเอาดิเอาดิ มาแล้วครับ อ่า อ่าตัวแรกของปี ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วครับมาแล้วครับ เนี่ยทีมอยู่ไหนวะเนี่ย ลากขึ้นฝั่งเลยครับ ตัวแรกของปีครับผม ตัวแรกของปีครับ มาแล้วครับเอาลากขึ้นฝั่งสิ มา วู้ฮู้ เชี่ย ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ เอาไปเอาครีมก่อนครับ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดไม้หกครับ ไม้ที่หก เป็นไงล่ะน้อง เอ้ยเซียนก็คือเซียนโอ้ เอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นหำ ปลดให้ครับ อ่ะ อ่ะ โลครึ่งได้อยู่มั้งเนี่ย เอา เหยื่อกูหักโอ้ อะไรเนี่ย ตัวแรกของปีครับผม ตัวแรกของปีครับมาแล้วครับ ตายเพราะไอ้เขียวโอ้โห เรียบร้อยเลย พัง หนึ่งแต้มแล้วครับผมปีนี้ครับไปปล่อยปล่อยคืนครับตกเป็นกีฬาครับผม ไป วู้ เอากันต่อครับผม เบิ่งเด้อ เปลี่ยนมุมกล้องแล้ววะเนี่ย น่าจะเลี้ยวซ้ายนะ อันนั้นคือดาบเดิมไม่ใช่พริก อ้าเออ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 มาแล้วตัวสองวู้ <laughs> กินก่อนยกขึ้นเลยครับผมดู เฮียเฮีย ไปขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง จะเอ๋ เอ๋สวยอยู่ได้ล่ะ ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ อะไรวะมากินอะไรตอนจะยกเหยื่อขึ้นนะ ว่ามันเลยวะ อ๋อแต่ก็ <laughs> มากินอะไรตอนจะยกขึ้นเนาะ อ่ะตัวสองครับผม โอ้โห แล้วติดเบ็ดดวงเดียวเลยนะปลายปากเลย ที่ตกมาเลยอุ๊ยขอโทษนะครับ น่าจะโลนึงตัวเนี้ย มันชื่อว่าปลาอะไรนะพี่ ปลาทางการน่ะ ปลา สากลเขาเรียกว่า ฮะ ไม่ใช่ปลาไพพายเหรอไพ อืม เอาเอินสันๆซะปลาอีแขเอา ปล่อยนะครับไป เฮ้ยรอดไปเนี่ยไปดิ ไป ไปอย่างไงท้องดิ ไปฮู้ ไปแล้ว น้องไม่ตายนะครับน้องไม่ตาย <laughs> โดนิโกเหรอ ถึงจะต้องใช้แห่เราได้ด้วย อะไรขึ้นปลาขึ้นปุ๊บก็หวานแม่งเลยใช่ไหมเฮ้ยมึงก็มาหรอวะมึงสิรอดป่ะหรอวะ กลัวมันจะไม่ กลัวมัน เอาเอา เอามาแล้วครับตัวที่สาม อู้ โอ้ยตัวใหญ่ว่ะตัวเนี้ยเฮ้ยยา ไปขึ้นฝั่ง โอ้ สองโลได้อะตัวเนี้ย เฮ้ยอย่าพันอย่าพัน สามแต้มแล้วครับ <laughs> โอ้โห เชียด มีสองโลครึ่งอะอ้วนที่ผาย <laughs> ไม่เห็น เทพใหญ่เลยครับตัวนี้ครับผม โอ้โหเดี๋ยวไซส์ ไซส์ตัวนี้บอกเลย อย่าว่าแบบ กินลึกซะด้วย กินสามดวงอ่ะเอาดิมึงจะหลุดยังไงอ่ะ โอ้ สงสารวะที่ปล่อยกันวะ ครับปล่อยนะครับ ไป อู้ อู้อู้ นี่ดอก พักกินข้าวครับ ก่อนกลับบ้านตัว สวัสดีจ้าแล้ว สามแต้มครับวันนี้ มาออกประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง มาลองมาบอมก่อนครับปีนี้ ปีนี้ครั้งแรกยังไม่ได้มา มาชั่วโมงหนึ่งสามตัว ก็พอได้อยู่ครับ มาละ จบคลิปตรงนี้แล้ว สามแต้มครับวันนี้ มาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้ไปสามตัว ตัวละกิโล มีโลครึ่งตัวหนึ่งแล้วก็สองโลมั้งตัวหนึ่ง ชิวๆครับมาวอร์มมือครับครั้งแรกของฤดูกาลครับปีนี้ หิมะเพิ่งละลายเลยยังละลายไม่หมดเลยนะ มาลองก่อนอากาศยังหนาวอยู่เริ่มหนาวแล้ว ก็จะกลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ก็เอากันแค่นี้แหละมาวอร์มๆดู ฝีมือตกปลายังมีอยู่หรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาใหม่ อ่ะแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ <laughs> แล้วคอยดูว่า อี พี หน้าหรือคลิปต่อไปผมจะพาไปล่าอะไรหรือไปทำอะไร ไปครับ ไป